สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูตาลเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับการเรียนรู้ที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การจำแนกพืชดอก โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชดอก โดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งในวันนี้ครูจะพานักเรียนมาทบทวนและอภิปรายเกี่ยวกับเรื่อง การจำแนกพืชดอกโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชดอกโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ ในกิจกรรม พืชพันธุ์นานาชนิดค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชดอก โดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ สอง เพื่อให้นักเรียนนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในด้าน การจำแนกประเภท การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป มาใช้ในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างเหมาะสม จากจุดประสงค์ของกิจกรรมการเรียนรู้ ครูก็มีคำถาม สาม คำถาม มาถามนักเรียน งั้นเราไปเริ่มตอบคำถามกันเลยค่ะ หนึ่ง กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เรื่องการจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ สอง นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีใด เก่งมากค่ะ นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้าน การจำแนกประเภท การตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุป สาม เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถทำอะไรได้ ถูกต้องค่ะ นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ จากการที่เราได้ตอบคำถาม สาม คำถามกันแล้ว ครูก็คิดว่านักเรียนพร้อมที่จะไปทำกิจกรรม พืชพันธุ์นานาชนิดกันแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ และในวันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพืชดอกหลายชนิดมาให้นักเรียนได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย กุหลาบ ชบา เฟื่องฟ้า ดอกมะละกอ ปรง สนสองใบ พริก ดอกบัวหลวง มะลิ ตำลึง ฟักทอง มอส ทานตะวัน และผักแว่นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนจากการชมคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนจะสังเกตว่ามีพืชดอกหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ และนักเรียนพอจำได้ไหมคะว่าพืชดอกแต่ละชนิดนั้นมีส่วนประกอบอย่างไร และพืชที่ไม่มีดอกนั้นจัดอยู่ในประเภทอะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการจำแนกพืชดอกโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์และการจำแนกพืชดอก โดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์กันเลยค่ะ การจัดจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์สามารถจัดจำแนกได้สองประเภทคือ พืชไม่มีดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบและที่สำคัญคือไม่มีดอกผลและเมล็ด อาจมีรากลำต้นใบเหมือนกับพืชดอกตัวอย่างเช่นมอสเฟิร์นผักแว่น สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ ส่วนปรงสนฉัตรแปะก๊วยเป็นพืชไม่มีดอกแต่มีเมล็ดที่ไม่มีผนังรังไข่ห่อหุ้ม และพืชดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบ คือมีราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอก ดอกของพืชคืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืช โดยทั่วไปพืชพวกนี้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด เช่น กุหลาบ ทานตะวัน ชบา มะม่วง พืชดอกบางชนิดต้องปลูกเป็นเวลานานจึงจะเห็นดอก เช่น ตะไคร้ ไผ่ และอ้อยค่ะ ซึ่งดอกไม้แต่ละชนิดมีขนาด รูปร่าง กลิ่น และสีที่แตกต่างกัน ซึ่งดอกมีส่วนประกอบที่สำคัญสี่ส่วนคือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย บางชนิดมีส่วนประกอบครบในดอกเดียวกัน บางชนิดมีส่วนประกอบไม่ครบในดอกเดียวกัน ซึ่งเราสามารถจำแนกพืชโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ดอกสมบูรณ์ หรือดอกครบส่วน มีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วน คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย จะอยู่ภายในดอกเดียวกัน เช่น ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกบัวหลวง และพริก สอง ดอกไม่สมบูรณ์ หรือดอกไม่ครบส่วน มีส่วนประกอบของดอกไม่ครบทั้งสี่ส่วน อาจขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปในดอกเดียวกัน เช่น ดอกมะละกอ ดอกตำลึง ดอกฟักทอง และดอกเฟื่องฟ้า จากการทบทวนการเรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกพืชดอกโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชดอกโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์กันแล้ว วันนี้ครูก็มีเกมมาให้นักเรียนได้ทายกัน จะเป็นเกมอะไรนั้น เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างกลุ่มพืชมาให้นักเรียนช่วยกันจำแนกพืช โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ โดยจะมีพืชชนิดต่างๆ ได้แก่ ชบา ผักแว่น กุหลาบ มอส ฟักทอง สน มะละกอ ปรง และเฟิร์นค่ะ เมื่อนักเรียนทราบชนิดของพืชกันแล้ว เราไปเริ่มจำแนกกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ เยี่ยมไปเลย ตอบถูก เก่งมากค่ะ เยี่ยมไปเลย ตอบถูก ถูกต้องค่ะ ค่ะ จากที่เราได้จำแนกพืชเมื่อสักครู่นี้ โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ ซึ่งเราสามารถจำแนกออกเป็นสองประเภทคือ พืชมีดอก ได้แก่ ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกฟักทอง และดอกมะละกอ ส่วนพืชไม่มีดอก ได้แก่ ผักแว่น มอส สน ปลง และเฟิร์นค่ะ และจากการจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ นักเรียนพอที่จะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้านักเรียนได้จำแนกพืชโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ นักเรียนจะจำแนกอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เราจะสังเกตจากดอกสมบูรณ์และดอกไม่สมบูรณ์ใช้ในการจำแนก และครูจะใช้กลุ่มพืชกลุ่มเดียวกันกับข้างต้น มาให้นักเรียนใช้ในการจำแนกพืชดอก โดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลย ตอบถูก เก่งมากค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ เยี่ยมไปเลย ค่ะ จากพืชที่เราได้จำแนกเมื่อสักครู่ โดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์นั้น เราจะจำแนกได้เป็นสองประเภทคือ ดอกสมบูรณ์ได้แก่ ดอกชบา และดอกกุหลาบ ดอกไม่สมบูรณ์ได้แก่ ดอกฟักทอง และดอกมะละกอ ส่วนผักแว่น มอส สน ปรง เฟิร์น เป็นพืชไม่มีดอกนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวอย่างเช่นดอกชบานี้ เราเรียกว่าดอกสมบูรณ์หรือดอกครบส่วน ซึ่งจะมีส่วนประกอบ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ส่วนตัวอย่างดอกไม่สมบูรณ์หรือดอกไม่ครบส่วนจะมีส่วนประกอบไม่ครบทั้งสี่ส่วน อาจขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปในดอกเดียวกัน เช่น ดอกตำลึงนี้นะคะ ดอกหนึ่งจะเป็นดอกตัวผู้ อีกดอกหนึ่งจะเป็นดอกตัวเมียค่ะ จากการที่เราได้ทบทวนการเรียนรู้และการได้เล่นเกม เกี่ยวกับการจำแนกพืชดอกโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชดอกโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์กันแล้ว ครูก็คิดว่านักเรียนพอที่จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว แล้วเราจะสามารถสรุปการเรียนรู้ได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว เราไปสรุปการเรียนรู้ครั้งนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การจัดจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ สามารถจัดจำแนกออกได้เป็นสองประเภทคือ พืชไม่มีดอก เป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบ และที่สำคัญคือ ไม่มีดอก ผล และเมล็ด อาจมีราก ลำต้น ใบ เหมือนกับพืชดอก ยกตัวอย่างเช่น มอส เฟิร์น ผักแว่น สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ ส่วนปรง สนฉัตร แปะก๊วย เป็นพืชไม่มีดอก แต่มีเมล็ดที่ไม่มีผนังรังไข่ห่อหุ้ม ส่วนพืชดอกเป็นพืชที่มีส่วนประกอบต่างๆครบ มีราก ลำต้น ใบ ดอก ผล และเมล็ด เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะมีดอก ดอกของพืชคืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืช โดยทั่วไปพืชพวกนี้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด เช่น กุหลาบ ทานตะวัน ชบา มะม่วง พืชดอกบางชนิดต้องใช้เวลานานจึงจะเห็นดอก เช่น ตะไคร้ ไผ่ และอ้อยค่ะ และการจำแนกพืชโดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง ดอกสมบูรณ์หรือดอกครบส่วน จะมีส่วนประกอบครบทั้งสี่ส่วนคือ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย อยู่ในดอกเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ชบา กุหลาบ บัวหลวง พริก เป็นต้น สอง ดอกไม่สมบูรณ์หรือดอกไม่ครบส่วน มีส่วนประกอบของดอกไม่ครบทั้งสี่ส่วน อาจขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปในดอกเดียวกัน เช่น มะละกอ ตำลึง ฟักทอง เฟื่องฟ้า เป็นต้น จากการสรุปเมื่อข้างต้นนักเรียนพอที่จะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นต่อไปให้นักเรียนทำใบกิจกรรม โดยให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับการจำแนกพืชดอก โดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ และการจำแนกพืชดอก โดยใช้ส่วนประกอบของดอกเป็นเกณฑ์ ในรูปแบบของ Mind Map บันทึกลงในใบกิจกรรมนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนส่งงานมาในแพลตฟอร์ม ตามวันเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ และในคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีการบันทึกลงในหนังสือ แต่ให้นักเรียนทำลงในใบกิจกรรมเรื่องพืชพันธุ์นานาชนิด ซึ่งครูได้แนบในบทเรียนนี้ให้แล้วนะคะ และให้นักเรียนส่งการบ้านโดยการถ่ายรูปใบกิจกรรมเรื่องพืชพันธุ์นานาชนิด ส่งมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียนภายในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมค่ะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้จากใบความรู้ และลิงก์ที่คุณครูแนบมานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ